สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำเป็นไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ หรือขวดน้ำอัดลมนะครับ โดยขวดน้ำอัดลมนะครับ ที่ผมเลือกนำมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นขวดน้ำอัดลมที่ใหญ่เลยนะครับ ขวดน้ำอัดลมอันนี้นะครับ ขนาด 3 ลิตรนะครับ 3 ลิตร ขวดจะค่อนข้างที่ว่าจะใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่ผมจะนำมาทำเป็นไม้กวาดนะครับ ถ้าว่าของใครไม่มีเป็นขวดใหญ่อย่างนี้ก็สามารถใช้ขวดน้ำอัดลมปกติก็ได้เช่นกันนะครับ ผมก็ทำการตัดฉลากทิ้งอะไรออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะทำการตัดตรงตูดขวดนะครับ นี่ตัดออกให้เหลือแบบประมาณนี้นะครับ ตัดตูดขวดทิ้งเลยนะครับ คือเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ตัดออกให้หมดทุกขวดเลยนะครับ ก็ แล้วอันเนี้ยผมก็จะทำการตัดนะครับ ขวดให้เป็นเส้นๆเลยนะครับทำการตัดผ่า ให้เป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ คือตัดให้หมดทุกขวด นะครับ ตัดให้หมดทุกขวดเลยนะครับ โดยขวดน้ำอัดลมนะครับ ที่ผมนำมาใช้ ทำไม้กวาดนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด 5 ขวดนะครับ ผมก็ต้องทำการตัดทั้งหมด 5 ขวดตัดให้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วพอตัดเสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมาทำการตัดตรงคอขวดนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดทิ้ง ทั้งหมด 4 ขวดนะครับ ก็จะเหลือแบบขวดปกติ เหลือไว้ขวดหนึ่งนะครับ เพื่อไว้ที่จะ ทำการเสียบด้ามนะครับ นี่ก็จะตัดออกตัดคอขวดอย่างนี้ทิ้งเลยนะครับ ตัดออกทิ้งทั้งหมด 4 ขวด นะครับ ให้เหลือขวดดีไว้ขวดหนึ่งนะครับ พอทำการตัดออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวในส่วนขั้นตอนนี้ ก็จะมาทำการนำขวดที่ว่าตัดคอขวดเนี่ย นำมายัดนะครับ ยัดซ้อนกันไว้ให้หมดเลยนะครับ ซ้อนให้หมดกันทั้ง4นะครับ อันนี้ซ้อนหมด4ขวด ก็เดี๋ยวขวดนี้นะครับ ก็จะ ทำการยัดใส่ ขวดที่ดีนะครับ ก็คือจะเป็นขวดที่มีคอขวดอยู่นะครับ นี่เราก็จะมาทำการยัดใส่กับขวดนี้กันนะครับ ในส่วนของขวดที่มีคอขวดเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะไปทำการใส่ด้ามนะครับ เพื่อ ทำด้ามจับนะครับ หรือทำด้ามกวาดนะครับเองนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมพอเรายัดขวดทั้ง5ขวดนะครับซ้อนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการพับนะครับหรือ บี้ตรงบนหัว ตรงคอขวดนะครับคือพับให้แบนๆนะครับทำให้แบนๆเลย เพื่อเราที่จะใช้สว่านนะครับเจาะ นะครับเจาะรูเพื่อยึดน็อตนะครับ อันนี้คือผมใช้เป็นการยึดน็อตเลยนะครับถ้าว่าใครไม่สะดวกยึดน็อตก็สามารถใช้ลวดหรือจะใช้เป็นพวกเทเบิลไทรัดไว้ก็ได้นะครับ รัดเพื่อให้ตัวขวดเขาเนี่ยมันแบนนะครับมันแบนแล้วพอมันแบนมาพับกันเพื่อจะได้เป็นไม้กวาดนะครับส่งไม้กวาด ทำนี่ให้มันเป็นแบนๆเรียบๆเลยนะครับอันนี้คือผมก็ใช้แบบ ยึดน็อตนะครับผมใช้ยึดน็อต2ฝั่งนะครับผม นี่นะครับ นี่หน้าตาของเราก็จะเริ่ม คล้ายไม้กวาด ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ทำการยึดน็อตทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แค่นี้นะครับถือว่าเป็นอัน ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็เหลืออีก ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการใส่ด้ามนะครับการใส่ด้ามกวาดนะครับ ในส่วนของตัวด้ามกวาดนะครับที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นท่อ PVC นะครับขนาด 1/2 นะครับ ขนาดของท่อเนี่ยมันจะเข้ากับคอขวดได้แบบพอดีเลยนะครับแต่มันอาจจะ ติดนิดนึงนะครับ ตอน เราจะใส่เนี่ยคือมันจะสวมค่อนข้างที่ว่าจะยากนิดนึงนะครับเพราะเรา ผมจะใช้แบบเป็นเทียนนะครับเทียนลนตรง ฝาหรือตรงคอขวดนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาได้ร้อนได้คลายตัวหน่อยนะครับแล้วก็ ยัดท่อเข้าไปเลยนะครับ คือจะยัดได้แบบค่อนข้างที่ว่าจะแน่นเลยนะครับ แข็งแรงเลยนะครับนัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ ถ้าในขั้นตอนนี้ถ้าว่าใครกลัวไม่แข็งแรงหรือกลัวหลุด ก็สามารถที่จะใช้ ตัวน็อตนะครับจับยิงตรงคอขวดนะครับแล้วก็ยิงจับท่อไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับแต่ของผมเนี่ยผมว่าแค่นี้มันก็ แน่นแล้วนะครับและนี่ผมก็มีการไปทำสีมานะครับพ่นข้างบนนะครับให้ดูสวยงามนะครับผม นี่ไม้กวาดที่เราทำขึ้นมาเองนี่นะครับก็อาจจะ ไม่ได้ดูแข็งแรง หรือดีไปกว่าไม้กวาดใช้ที่เราใช้กวาดกันนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงไปเท่าขนาดนั้นนะครับแต่ก็ สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับก็สำหรับการทำ ไม้กวาดนะครับจากขวดน้ำพลาสติกหรือขวดน้ำอัดลมนะครับก็จะ มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมว่าไม้กวาดเนี่ยไอ้ตรงก้านตรงที่กวาดเนี่ยผมว่าตัดอันเนี้ยของผมเนี่ยว่าเหมือนจะยาวไปนะครับ ถ้าว่าตัดสั้นกว่านี้อีกผมว่าน่าจะโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่ากวาดได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ